ล็อกแล้ว ไอ้เช้าโอ้โห อันนั้นจะเป็นพระอาทิตย์หรือว่าดวงจันทร์ดี โอ้เบอร์ฝั่งนู้น สวยมาก เฮ้ยสวยมากเลยคนเนี้ย สวยมากเลย ขนาดหันหลังเนี่ย <laughs> อ้าวก็ยังจะกินอีกโอ้ชอบมะขามมากชอบเกินกินแต่เช้ายังไม่มีอะไรถึงท้องเลย
คือผลไม้ มาพัน
เอาไว้ท้องเสีย มา เอาถุงมาด้วย
มันจะหายไหม
มะขามจะเอาไปด้วย
มันจะหายไหม
นี่เดินไม่กี่ก้าวเองเนี่ย <laughs> จะถึงแล้วเนี่ย โอ้ดูบรรยากาศ โอ้ไกลๆนู่นครับหมอก แต่ตรงนี้มันน่าจะหมอกแหละแต่เรามองไม่ค่อยเห็น
ฉี่หนู
ชีหนู พี่เคยเป็นชีหนูหนึ่งครั้งตอนที่ยกกุ้ง
อืม
เกือบตาย เข็ดเลยเลยต้องใส่บูท แต่ไม่มีคนมาเยี่ยมอ่ะ
อ้าว มีคนมาเยี่ยมทำไม
แต่ไม่มีใครเยี่ยมเลยไม่มีใครสักใครบางคนไม่มาเยี่ยม
ก็นี่แหละ เป็นพยาบาลก็ไม่ได้ดูแลหรอกบอล
เชอะ ต้องให้คนอื่นดูแลอ่ะ
ดีจัง เออ ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเอง โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่อยู่นี่เอง อุ้ย
ทำไง
ทำไง เบอร์จะ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนอะเอาหญ้าออก เอาหญ้าออก
มันเจ็บมือตรงเนี้ย
อ๋อเหรอไอ้โทษโทษโทษ ดูสิ
นี่ปลาเต็มเลย แล้วยกทางไหนอะ
ยก ไม่ยกหัวก่อนยกหัวขึ้นก่อน เออ
หาซื้อพลาสเตอร์ให้ขวัญให้
หมุนไปงี้กัน โอเค
แล้วทำไง
แล้วก็ยกขึ้นมายกขึ้นมาตั้งเอาหัวขึ้นก่อน
แล้วไม่ได้อ่านลงเหรอปิดเหรอ
ฮะ ตรงไหน
ข้างล่างอะ
ข้างล่างไม่มันไม่มีรู
เปิด
เปิดเลยเปิดเลย อ่ะเดี๋ยวดูปลาก่อน
อุ้ยมีปูด้วย
ไหน
นี่สองตัว
อ่ะ นูนไงฮะ เฮ้ยมีอยู่นะโอเค
แล้วเอาออกยังไงนะทุ่ม
เดี๋ยวเราต้องเท เบอร์อยากได้ปูใช่ไหมเอาไปทำอะไร
คนอยากกิน อ่อมปู
โอ้มา โอเค
โอ้เยอะมากเลย
โอ้
อุ้ยงู <laughs> ทึม
<laughs> เดี๋ยวมันไม่มี ตกใจเหมือนกันลืมมองเลยว่ามีปู ไอ้มีงูโอ้ขวัญเอ้ยขวัญมา
ไป เก็บกรีดแล้วสิ
โอเคอ้าวนี่มาดูปลาดูปลา หมดยัง อันนี้นี่ ก็จะมีปลาหมอ มีปลาช่อน แล้วจะมีปูที่น้องขวัญชอบ คืออยากเอาไปออมมีแค่2ตัวคงจะออมไม่ได้หรอกมั้ง
เออ
โดดไปแล้ว
เออ
ไม่เป็นไรแล้วก็มี พวกเนี่ยปลาขาว ประมาณนี้ฮะส่วนมากก็จะเป็นปลาช่อนสักส่วนใหญ่ ครับเอ้ยมีปลาดุกด้วยนี่ไงปลาดุก
อืม
เป็นปลาดุกนา ประมาณนี้ ได้อยู่นะประมาณ เกือบโลอะ
อืม
เอาไปทำเมนูทอดไหม ทอด
อืม
จิ้มน้ำพริก หรือว่าเอาไปให้แม่ทำ
พี่ทำให้ขวัญกินอ่ะ อันจริงนะขวัญเคยกินแค่ฝีมือหุงข้าวพี่กับไข่เจียวชะอม
เอาพี่ก็อยากให้มีแม่บ้านเนาะ
นอกนั้นก็ไม่เคยกินฝีมือพี่เลยดู
<laughs> เราก็เอาไอ้ตัวที่มันเป็นรูเนี่ยเอา ลงล่าง แล้วเราก็จับดูด้านล่างด้วยเผื่อมันแบบ ก้อนหินทับไว้ แล้วก็เอาพวกเศษหญ้า ฟางมันไว้หน่อย มานี้ เอามาถือปลามา แบตเตอรี่จะหมดแล้วอุ้ย หนักปะ
ไม่
เหรอเบาๆเนี่ย
นิดเดียวเนาะ
โอเคเช้าวันนี้เราได้ปลาเกือบโลหนึ่ง ไม่ต้องซื้อ เราหาแบบธรรมชาติ อุ้ยหมอกมาแล้วเว้ย
อืม
สุดยอดเลยสวยมากแต่ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นหรอก
เป็นหมอกฟุ้งๆ
เมื่อกี้ขวัญเห็นอะไรนะขวัญจะไปเก็บอะไรนะ มะละกอ อยู่นี่มะละกอ ใหญ่ ใหญ่มาก โอ้ มาแล้วมองมาแล้ว สวย
แสงพระอาทิตย์ตรงนี้
เก็บไว้ก่อน
เอาให้แม่ต่อเรื่องให้แม่ทานก่อน
เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูอีกที่หนึ่งก็ด้วยไป เราต้องรีบแล้วแหละ เก็บมะละกอกัน รออยู่นี่นะ ไม่มีหรอกน้องขวัญกลัวงูนะฮะ ผมก็กลัวแล้วเมื่อกี้นะครับแต่ฝืนนะฮะถ้าปล่อยปุ๊บคือปลาตก <laughs> เอ้าลืมไปว่าหมามันด้วยนะ <laughs> เกือบลืมเลย
เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากเนี่ย
ว่าจะ ตอนงานบุญเอาไปด้วยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปนั้นใช่
ตอนงานขึ้นบ้านใหม่
งานขึ้นเสาเอก นี่ เอาอันเดียวเหรอ เผื่อเก็บไปให้ไว้ที่บ้านน้าด้วยไหม โอ้ย ขึ้นมา โอเค สองลูก กำลังดี
เคยกินแกงมะละกอไหม
เคยแม่ทำให้กินประจำ อะไรที่เป็นแบบอยู่ตามท้องถิ่นอ่ะหรือว่ามีเยอะแม่ก็ทำประจำ เคยกินแกงเปลือกแตงโมไหม แตงโมแหละแตงโมแบบแตงโมมันยังไม่สุกดีอ่ะ แม่ชอบทำให้กินประจำเอ้ยนี่หมดตัวหน่อยเดี๋ยวมันขึ้นมือเธอ
เอาไปยังไงดี
เดี๋ยวเอาปลาออกมาก่อนเอาปลาออกมาก่อน วางไป แล้วก็เอา มะขามทับอีกทีหนึ่ง
ไม่ขามจะถือ
นะ